สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ไม่ไว้หน้า เลขาครป.ฟาดประยุทธ์ หยุดเล่นการทูตสองหน้า ขอให้กลับจากซาอุ และไม่โดนรัฐประหารนายเมธา มาสขาว เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตย หรือครป.ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อท่าทีของรัฐบาลไทยที่รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียหลังทั้งสองประเทศตัดความสัมพันธ์มานานกว่าสามทศวรรษจากปมคดีเพชรซาอุและจุดยืนของไทยบนเวทีการเมืองระหว่างประเทศที่ชวนตั้งคำถามว่าพลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปราชการที่ประเทศซาอุคืนวันพรุ่งนี้ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพขอให้ได้กลับมาและไม่โดนรัฐประหารซ้ำรอยอดีตนายกที่ผ่านมาแต่ข้อราชการใดที่ไปติดต่อกับต่างประเทศควรแถลงต่อสาธารณะและถ้ามีพันธสัญญาระหว่างประเทศให้นำเข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาให้เห็นชอบตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดด้วยเดี๋ยวจะกระทำผิดรัฐธรรมนูญซ้ำซ้อนเหมือนที่ผ่านมาสถานการณ์ของประเทศไทยบนความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจจีนรัสเซียและสหรัฐนั้นมีความสุ่มเสี่ยงทางนโยบายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นอย่างมากหากรัฐบาลชุดนี้ดำเนินการทางการทูตแบบหน้าไหว้หลังหลอกหรือทำการทูตสองหน้าจะกลายเป็นความไม่จริงใจต่อมิตรประเทศและสันติภาพโลกประเทศไทยควรดำเนินนโยบายเป็นกลางทางการเมืองระหว่างประเทศเหมือนเช่นที่ผ่านมามีจุดยืนสนับสนุนสันติภาพประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนและความมั่นคงในภูมิภาคไม่ใช่กลางวันส่งเสบียงไปช่วยรัฐบาลมินอ่องหล่ายเอาใจจีนแต่กลางคืนให้เครื่องบินปฏิบัติการพิเศษจากสหรัฐขึ้นลงที่เชียงใหม่การสนับสนุนให้เกิดสงครามกลางเมืองแทนที่จะปกป้องสันติภาพและประชาธิปไตยในนามประชาคมอาเซียนรวมถึงความคลุมเครือ กรณีนโยบายเหล่านี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งสำหรับความมั่นคงของไทยที่ไม่มีจุดยืนเป็นกลางพอเพื่อจะต่อรองผลประโยชน์ของชาติอย่างแท้จริง เป็นที่ชัดเจนว่าฮุนเซนไปพม่าเนื่องจากผลประโยชน์ร่วมกับจีนขณะที่ประยุทธ์จะไปซาอุก็ขอให้แถลงให้ชัดเจนว่าจะไปเจรจาเรื่องน้ำมันพลังงานหรือปัญหาแรงงานอะไรที่ประเทศไทยจะได้ประโยชน์หรือจะได้รับผลกระทบอย่างไรเพื่อรื้อฟื้นความสัมพันธ์ที่ขาดช่วงไปในยุคที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้รัฐบาลไม่มีความชัดเจนในนโยบายต่างประเทศและส่งเสริมให้เกิดความรุนแรงในพม่าทั้งยังไม่ได้ประกาศยกเลิกการฝึกคอบร้าโกลด์ สอง สองพันยี่สิบสอง ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม้สถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายนั้นเป็นเรื่องน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ขณะที่สหรัฐประกาศนโยบายปิดล้อมจีน และความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ที่เต็มไปด้วยเรือรบระหว่างประเทศ การฝึกคอบร้าโกลด์ก็จะกลายเป็นเครื่องมือแสดงแสนยานุภาพและข่มขวัญอีกฝ่ายหนึ่งไปในตัว และไทยจะสูญเสียจุดยืนความเป็นกลางในการต่อรองกับมหาอำนาจ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ